สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำหรับทุกๆคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือ เวลาทำคลิปนะคะ ในทุกๆคลิปมีกำลังใจได้เจอพลังงานดีๆแล้วบอกให้กับทุกๆคนสื่อให้กับทุกๆคน อ่านไพ่ให้กับทุกๆคนก็เป็นพลังงานที่ ทำเราให้มีกำลังใจมี passion มากขึ้นนะคะ เพราะอยากที่จะส่งพลังให้กับทุกคนอยากให้ทุกคนมีความสุข จริงๆ เจอรักแท้จริงๆ เจอคนที่ใช่จริงๆ รอในสิ่งที่เราฝันไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการประสบความสำเร็จ ความมั่งคั่งนะคะ ลดปัญหาความเสี่ยงในชีวิตของเราลง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม manage แล้วก็จัดการชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ดึงดูดคนที่รักเข้ามานะคะ เวลาที่เรามีความสุขกับตัวเองเพลิดเพลิน มันจะรู้สึกว่ามันจะเป็น energy พลังงานที่ดี ทำให้คนรอบข้างอยากที่จะเข้าใกล้เรา อยากที่จะเห็นเราแบบ มันมีความสุขอะมันน่ามองน่าสนใจนะคะ น่าค้นหานั่นเองนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ส่วนคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกค่ะนะคะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุย แล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ถามกลับได้ด้วย1คำถามนะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปวิดีโอนะคะที่เป็นเฉพาะสมาชิกได้เช่นกันนะคะ มาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ กับ สายๆแบบนี้นะคะ มาทำคลิปเวลาช่วงสายๆนะคะ แต่โอ้โห พลังรุนแรงมากๆเลยนะคะ มาทำคลิปยามสายๆแบบนี้นะคะ กว่าจะโหลดลงไปก็น่าจะเที่ยงบ่ายแล้วนะคะ ดูสิ นี่คืออะไรนะคะ พลังงานของทุกๆคน พลังงานในคลิปวิดีโอนี้ สี่ไม้เท้าคือ สิ่งที่คุณต้องการ ที่คุณรอคอย การแต่งงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับโปรโมทนะคะ ได้มีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น มีบ้าน มีทุกสิ่งที่ต้องการ คือเป็นอะไรที่แบบ ความสุขอะค่ะ ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ การแต่งงานที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีครอบครัวที่เป็นสี่ไม้เท้าที่เป็นเสาหลัก แล้วก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม อยู่ที่เราหนักแน่นแล้วก็รอคอยด้วยความรู้สึกของเรา perfect timing เท่านั้นที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่จริง มันเรียลจริงๆ มันใช่จริงๆนะคะ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของเรานะคะ Temperance ว้าว พลังงานของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เหมือนกับว่าอัดอั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยังไม่ได้สับเลยทีเดียวออกมาแล้วกับ Judgment Temperance ค่ะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับรู้ความจริงการเปิดใจ การเปิดเผย ในเรื่องราวของอะไรที่มันเก่าๆนะคะ การปรับการจูนการ balance เหมือนจะได้ตกลงและก็ตัดสินใจนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ และแน่นอนเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ และก็เรื่องงานมันจะเป็นอะไรที่ไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ต้องคุยหรือว่าทำอะไร manage อะไรด้วยเหตุและผลนะคะ บางท่านได้รู้สึกว่าได้ตัดสินใจในเรื่องของงาน ได้ปรับเปลี่ยน ได้รับตำแหน่งรับ ตำแหน่งขั้นเลเวลของตัวเอง แล้วก็ได้เงินเดือน up ขึ้นด้วยนะคะ บางท่านในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ได้ปรับได้จูน อะไรเก่าๆรอคอยที่จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ Strength คุณเป็นคนที่ น่าค้นหา ทุกคนเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาดูลึกลับดูสวย ดูหล่อดูเท่ดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ อย่าลืมว่า Strength สำหรับนะคะ เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งอะที่มีเสน่ห์มากๆเหลือเกิน เป็นคนที่ดูดีมีอำนาจ เป็นคนที่ดึงดูดบุคคลรอบข้าง เป็นคนที่มีความเก่ง หนักแน่น เข้มแข็ง แล้วก็เด็ดเดี่ยวตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง ทำให้ราชสีห์นี้นะคะ หมอบกราบนะคะ อยู่แทบเท้า อยู่แนบกายนะคะ แทบเท้าไม่ได้ แนบกายของคุณเลยทีเดียวนะคะ เคียงข้างเคียงคู่คุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่างานที่ทำอะไรอยู่แล้ว มันจะมีสิ่งที่อัพขึ้นแล้วก็ดีขึ้น ถ้างานงานหนึ่งที่คุณทำแล้ว มันรู้สึกเป็นจุดตันของชีวิตแล้ว คุณจะได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่ การโยกย้ายงานใหม่ การปรับจูน balance ชีวิตของคุณเอง นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย งานนี้มันรู้สึกว่ามันสุดแล้วว่ามันตันแล้ว มันไปไม่ได้แล้ว มันรู้สึกเบื่อ มันรู้สึกเหนื่อย ลอง balance ความรู้สึกของความเป็นชีวิตของเรา การใช้ชีวิตของเราใหม่ หาอะไรที่มันมี passion ทำนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้สิ่งอะไรใหม่ๆ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการที่เราจะก้าวไปทำงานที่ใหม่ นะคะ เพราะว่าเราจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ เงินที่ขึ้น เงินใหม่ๆ เงินที่เยอะขึ้น แล้วก็สังคมใหม่ เพื่อนใหม่นะคะ ก็มองหาดู เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีดีกว่าอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ด้วยประสบการณ์โดยตรง เราได้เจอสิ่งที่ดีกว่าดีกว่าอย่างแน่นอน เราต้องตัดสินใจ ถ้าไม่ดีเราก็เลือกได้ เปลี่ยนแปลงได้ อย่ากลัวนะคะ มีความรู้ มีความสามารถ มี ความที่เก่งและก็เรียนรู้อยู่เสมอ ยังไงชีวิตเราเราต้องลิขิตเองนะคะ เรื่องราวของความรักก็อย่างที่บอกค่ะ บางท่านจะได้เปิดใจพลังงานกับใครบางคนที่เป็นพลังงานเก่าๆ ได้กลับมาตกลงในความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นแฟนกันหรือไม่เป็นอะไรยังไงนะ บางท่านได้รับรู้ความจริงกับบางสิ่งบางอย่าง กับใครบางคนที่มาสารภาพเปิดใจนะคะ ให้กับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ชอบเขาก็เป็นไปได้นะคะสำหรับบางท่าน เรามาดูอีกค่ะ แต่มีใครนะคะ อาจจะชอบคุณนะคะ มากเกินกับเพื่อนอยู่ในที่ทำงาน 3ถ้วย อย่างที่บอกค่ะ มีใครบางคนชอบคุณเกินกว่าเพื่อนอยู่ในที่ทำงานของคุณ หรือคนคนนี้เพื่อนรู้จัก เพื่อนแนะนำรู้จักผ่านเพื่อน งานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริงนะคะ อาจจะรู้สึกว่าได้คุยกันแล้วมันชอบมากกว่าเพื่อน แต่ความสัมพันธ์มันยังคงแบบรอคอยการพัฒนานะคะ ก็คุยกันแบบเพื่อน แต่ก็มีอะไรที่มากเกินกับเพื่อนนะคะ บางท่านนะคะจะได้เฉลิมฉลองเรื่องราวของการแต่งงาน คอมมิตเมนต์ การจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ ได้มีงาน wedding งานวิวาห์อย่างแน่นอนเลยสำหรับทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครที่ได้มาเข้ามารับฟังขอให้ภูมิใจในตัวตนของเรา ใครเจอเราคนนั้นโชคดี เพราะเราเป็นคนดี เราเป็นคนที่มั่นคง เรารักเดียวใจเดียว เราเป็นคนที่ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะเป็นรักที่ดีให้เขา พร้อมที่จะให้เกียรติเขานะคะ เพราะเราเป็นอย่างที่เราเป็น และคนที่ใช่ของเรา รักแท้ของเรา เขาก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน3ถ้วยคือการคอมมิตเมนต์ การแต่งงาน การเฉลิมฉลองเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ หรือการเฉลิมฉลองโปรโมทหน้าที่การงานของคุณด้วยนะคะสำหรับใครอย่างที่บอกเรื่องของการงานที่คุยไปเนาะ มีงานเปลี่ยนขึ้น มีงานขยับขึ้นก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรื่องราวดีๆ ความสุขกำลังมา คุณจะเจอใครที่เขามารักคุณดั่งดวงใจของคุณเลยนะคะ พลังงานเก่าๆในบางท่านยังคงคอยมองคอยส่องคุณอยู่นะคะ คุณจะได้พบเจอใครที่เขามีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำ เก่ง ฉลาดมากความสามารถนะคะ แต่เขาจะรู้สึกว่า สโลราบอยู่ข้างกายแนบกายให้กับคุณ เพราะคุณจะเป็นคนที่ดึงพลังงานความรู้สึกหัวใจของเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ 7ถ้วย 6ดาบนั่นคือจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มีเหตุและผลไตร่ตรองให้ดีคิดและทบทวนให้ดี ไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความ ร้อนรุ่มในความรู้สึกของเรานะคะ อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลื่อนไหวค่อยเป็นค่อยไป มันจะไม่ได้มาดังอะไรที่รวดเร็ว แล้วก็ เดี๋ยวนั้นตอนนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอะไรที่อยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าคว้ามาด้วยความยากลำบาก คว้ามาด้วยเหงื่อ ความรักก็ใช้เวลา มันรู้สึกมันคุ้มค่า คุ้มค่ากับการรอคอย เพราะคนที่ใช่นานแค่ไหนเขาก็รอคุณ อันนี้คือเรื่องจริง รักแท้เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะสูญเสียเขาไปเลยนะคะ ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ ให้ได้เรียนรู้ชีวิตของเขา ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป คนที่ใช่จริงๆ รักแท้ที่จริงๆ เขาจะรอเราได้ กี่ปีเขาก็รอเราได้ค่ะ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงนะคะ 2 ปี 3 ปี 4 ปี เขาก็รอคุณได้ เพราะเขาคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ โอเค เรามาดูต่อนะ ขออีกสัก2ใบค่ะ Justice ความยุติธรรมจะมานะคะ บางท่านได้ไกล่เกลี่ยอะไรบางสิ่งบางอย่าง The Sun สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังไพ่เป็นอะไรเอ่ยนะคะ แอบดู10ถ้วยสวยงามจริงๆเลยนะคะ ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ คุณเจอใครที่เขารักแล้วก็เคารพคุณดั่งดวงใจจริงๆนะคะ และได้กำเนิดเกิดใหม่เรื่องของการแต่งงาน การมีลูก การมีบุตร ความรวมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง10ถ้วย ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ อยากให้ทุกคนได้เจอสิ่งที่ดีจริงๆ The Sun เฉิดฉายนะคะ ตัวเราเป็น The Sun ทุกคนเป็น The Sun ทุกคนมีออร่า มีเสน่ห์ มีความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง ทุกคนมีเหตุและผล ทุกคนมีสิ่งที่ดีๆ perfect คนที่ใช่ของเรารักแท้ของเรา เขาจะมองเราเป็นคนที่ perfect 100% สำหรับเขา อย่างแน่นอน อย่างแท้จริง เขาจะรับคุณได้นะคะ เขาจะรักและก็เคารพและให้เกียรติคุณนะคะ และความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้น คุณจะไม่โดนเขาทำร้าย หรือแตะเนื้อต้องตัวโดยการทำร้ายทางร่างกายเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะคนคนนี้เข้ามาและจะทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เริ่มต้นไปทางที่ดี ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกัน มีการห่างกันไป มีอะไรกันก็ตาม มันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เอามาเป็นความแค้น ไม่ได้เอามาเป็นอคติทิฐิอะไร ความรักรักแท้ที่แท้จริง มันจะไม่มีทิฐิ มันจะรู้สึกว่าโอเค ให้อภัยปล่อยวางนะคะ แล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติ อะไรที่แค้น ความสัมพันธ์ที่แค้นฝังใจ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดี และอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ด้วยนะคะ เพราะสุดท้ายแค้นแล้วอยากเอาคืน เขาก็มาเอาคืนเรา เราก็เอาคืนเขา มันก็ไม่จบ ถ้าจบเราต้องตัด แล้วเราก็ต้องเดินออกเลือกสิ่งที่ดีกว่านะคะ เราเป็นคนดีทุกคน แต่บางคนเข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราเป็นคนร้าย ทำให้เราเป็นคนที่โมโห อารมณ์แบบนี้ อารมณ์แบบนี้ นั่นคือเขามาทำให้เรา และเราก็คิด เราก็เจ็บ เราก็เสียใจ ปล่อยวาง ใครที่รู้สึกว่า มีความรู้สึกอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ นี่คือ สิ่งที่สวยงามมากๆเลย บางท่านได้ออกเดทใหม่ อีกครั้งหนึ่ง มีคนคุยคุยอยู่ เชื่อมั่นไว้เลย เดี๋ยวจะมีคนคุยแล้วจะมีคนนัดเดทกับคุณ แต่งตัวสวยๆ ให้ perfect ไว้ ให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เป็นธรรมชาติมากที่สุด เพราะผู้ชายชอบความเป็นธรรมชาติจริงๆ real จริงๆ ก็แต่งตัวตามกาลเทศะณวันนั้นที่ไปนะคะไพ่สวยงามมากๆ คุณจะได้กอดกุม The Sun ของคุณเห็นไหมนะคะ คุณจะได้กอดกุม The Sun ของคุณ ทั้งตัวและหัวใจ Strength 10 ถ้วย การแต่งงานสร้างครอบครัว การมีบุตร การมีลูก การมี ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ความ abundance อยู่กับทุกคนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ Love ความรักนะคะ ความรักจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่รักแล้วก็ให้เกียรติตัวเองค่ะ ใบนี้หล่นออกมานะคะ Marriage older man นะคะ บางท่านได้ชายหนุ่มที่อายุมากกว่า หรืออายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนจริงจังแล้วก็ขึงขังนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เป็นคนที่มั่งมีนะคะ หรือเป็น The Sun มั่งมี เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง Marriage ค่ะ เขาจะมาพร้อมแหวนแต่งงาน ให้กับคุณมีงานแต่งงานวิวาห์เกิดขึ้น Success ด้วยประสบความสำเร็จ นี่คือไพ่ ของคลิปวิดีโอนี้ของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูคำตอบนางฟ้านะคะ ขอคำตอบนางฟ้าสักหน่อยนะ การประสบความสำเร็จก็มาแล้ว ขอคำตอบนางฟ้าสักหนึ่งใบก็พอนะคะ ดูซิว่านางฟ้าจะบอกว่าอย่างไรนะคะ Recovery การกลับมาอีกครั้งสำหรับรักแท้และคู่แท้ของคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องการกำลังดึงดูด หรือพลังงานบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเจอแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามีพลังงานเก่าๆที่จะได้กลับมาด้วย เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ใครที่ไม่เจอใคร คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย เป็นคนที่ใช่และคนที่ดีเป็นรักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ ไพ่สวยงามขออีกสักหนึ่งใบค่ะ เหมือนกับจะมีอะไรต่อ ตัดสินใจแล้วก็เลือกทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตรงไปตรงมา คุณจะได้รับสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดค่ะในชีวิตนะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ <laughs> ออกมา 2 ใบเลยนะคะ Look for sign นะคะ Remain positive นะคะ สัญญาณบางสิ่งบางอย่าง จะทำให้คุณได้รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง และก็มองหาสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง หรือความรู้สึกเซนส์ไซบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเงินนะคะ แล้วก็คิดบวกไว้นะคะ คิดบวกไว้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณคิดดีสิ่งดีๆ คุณจะเจอคนที่ดีนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณค่ะ นี่คือพลังงานของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ support นะคะ ให้ช่องนี้ตลอดมานะคะ แล้วก็ใครอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เลือกแบบที่ต้องการนะ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้านะคะ ก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะคะ เดือนหน้า อีก 1 เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมนะคะ ถ้าปิดรับยาวก็จะเปิดรับรายปีนะคะ ใครที่อยากตามเคสนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สมหวังตามไพ่ที่ออกมาแบบนี้ ไม่มีอะไรที่จะไม่ประสบความสำเร็จหรอก ถ้าเรามีความเชื่อ และเราทำสิ่งที่ถูกต้อง เราเป็นคนดีจริงๆ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรา สิ่งที่เรานับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองและปกป้องเราด้วย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ